ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊ก วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้ วิ่งรูดสอง ฟันสอง เจาะสองสี่ สองห้า สองสาม ชุดสามตัว ศูนย์หนึ่งสอง แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดหนึ่งกับสอง ฟันสอง เจาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหก ชุดสามตัว หนึ่งสองศูนย์ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ